อ่ะภาค 2 นะคะที่ว่าค้างไว้เรื่องของ Placebo ครูทบทวนอีกทีนึงนะเผื่อบางคนไม่ได้ดูคลิปก่อนหน้านี้นะคะPlacebo คือยาหลอก ยาหลอกเนี่ยเป็นการถามว่าเป็นการหลอกไหมต้องบอกว่าเป็นกุศโลบาย กุศโลบายคืออะไร กุศโลบายคืออุบายอันเป็นกุศล อุบายที่ทำให้คนคนนั้นเนี่ยหายจากโรค อุบายที่ทำให้คนคนนั้น มีเรียกว่าพลังชีวิตขึ้นมานะคะ คุณลุงเท้าความนิดหนึ่งคุณลุงเนี่ยเขามีความเชื่อนะคะว่าเขาอ่ะเดินไม่ได้อีกต่อไปแล้วเขานั่งรถเข็นมาเป็นเวลานานแต่ว่าแพทย์ตรวจร่างกายแล้วไม่ได้มีอะไรผิดปกตินะคะคือแค่เข่าเสื่อมนะกล้ามเนื้อไม่มีกำลังแต่แกเชื่อว่าเข่าแกไม่ดีเขาก็เลยหลอกแกว่าจะเปลี่ยนผ่าตัดเปลี่ยนเข่าให้แกเป็นเข่าไทเทเนียมอันใหม่เลยนะคะ แล้วแกจะเดินได้แกเชื่อว่าถ้าแกคิดว่าเข่าเก่าแกไม่ดีถ้ามีเข่าใหม่แกจะเดินได้ถูกไหมแล้วเขาก็ลากแกไปเข้าห้องผ่าตัดทำแบบทุกอย่างเหมือนการผ่าตัดจริงนะให้แกหลับแล้วก็กรีดแล้วก็เย็บอย่างเก่า ให้แกเชื่อว่าแกมีเข่าอันใหม่แล้วสุดท้ายแกทำกายภาพแกลุกขึ้นมาเดินได้อีกครั้งแกปักใจว่าที่แกเดินกลับมาเดินได้อีกครั้งแกขอบคุณแบบโหเจ้าของโครงการแบบนะเนี่ยให้ชีวิตใหม่กับผมผมไม่เคยคิดแล้วผมจะกลับมาเดินได้อีกครั้งเพราะเข่าไทเทเนียมซึ่งเข่าไทเทเนียมอะไรที่ว่าไม่มีอยู่จริงนะคะมันคือการที่แกถูกทำให้เชื่อว่าเข่านั้นเป็นเข่าใหม่ที่ครูบอกว่ามันเป็น placebo placebo เนี่ยเอามาใช้กับอะไรได้ทุกเรื่องเลยนะมันเปลี่ยนชีวิตครูตั้งแต่ครูดูสารคดีเรื่องplacebo อันนี้ตั้งแต่เป็น UBC ยุค UBC เนี่ยนานมากนะ30 กว่าปี40 กว่าปีได้แล้วมั้งนะตั้งแต่นั้นมาครูมีความเชื่อว่าเฮ้ยแสดงว่าถ้าเราคิด ว่าเราอ่อนแอเราก็อ่อนแอนะสิเพราะคุณลุงคิดว่าแกเดินไม่ได้ถ้าเราคิดว่าเราแข็งแรงเราแข็งแรงตั้งแต่นั้นมาครูคิดว่าตัวเองแข็งแรงมาครูคิดว่าตัวเองทำสิ่งต่างๆได้มันก็เลยทำให้ครูมีพลังจริงๆขณะปัจจุบันเนี้ยนะบางคนคุยกับครูอายุ40กว่าเฮ้ยหนูแก่แล้วครูหนูวิ่งไม่ไหวหนูโน่นครูบอกไม่เกี่ยวเธออย่ามาไอ้นี่เลยเธอไม่ได้แก่ขนาดนั้นฉัน50กว่าฉันยังไม่รู้สึกว่าฉันแก่เลยฉันไม่สะดวกแก่ขอโทษนะคะ <laughs> ครูก็จะแบบเฮ้ยจริงๆถ้าเรามีความเชื่อว่าเรามีพลังเราสามารถทำสิ่งที่มีประโยชน์ต่อโลกผืนนี้ได้เราไม่จำเป็นต้องแก่หรือเปล่า อย่างเงี้ยผมหงอกทำไงโกกสิ ถ้าเราไม่ค่อยมีกำลังเดินขาลากๆทำไงออกกำลังกายสิคะถ้าเราไม่มีแรงก็กินน้ำกินน้ำตาลกินอะไรให้มันมีพลังหน่อยแล้วออกไปวิ่งออกไปวิ่งไปทำให้ตัวเองแข็งแรงและเชื่อว่าตัวเองนั้นสามารถทำสิ่งนั้นสิ่งนี้ได้เช่นกันค่ะ มันเอามาใช้กับความสัมพันธ์ใช้กับจิตเขาเรียกนะความ จิตวิทยามาใช้กับเวลาที่เรารู้สึกว่าเราถูก หักหลังเราถูกนอกใจแทนที่เราจะคิดว่า เราเลือกได้นะว่าเราจะคิดยังไงไงมันเป็น mindset ไงเราเลือกได้ว่าเราจะคิดว่าฉันไม่มีค่าว่ะ เขาถึงไปเลือกคนอื่น เพราะฉันมันไม่ดี ฉันไม่ดีพอ พวกนี้ดูดาวพระศุกร์มากเกินไป ดูละครหลังข่าวมากเกินไปนะ เบาๆหน่อย <laughs> คน Gen X Gen ครูอะครูรู้ เพราะเพื่อนๆก็ดูว่าโอ้ยดาวพระศุกร์ชีวิตฉันพระเอกมันทำอย่างนี้กับฉันน้องห่มร้องไห้ พอแล้วนะ โลกมันเปลี่ยนไปแล้ว รู้จักคำว่า mindset นะ mindset ว่าแทนที่เราจะมันเหมือนอย่างนี้ ถ้าเรา mindset เราไม่ดีเนี่ยเขานอกใจเราเขาทรยศเรา เราทำโทษใครทำโทษตัวเราอ้าวเฮ้ยเดี๋ยวก่อนเราไม่ได้ทำอะไรผิดทำไมต้องทำโทษตัวเรา ใช่สิเธอมันกระจอกนี่ เธอมันไม่มีค่านี่อ้าวเฮ้ยเดี๋ยวก่อน มันไม่ซื่อสัตย์ไม่ใช่เธอไม่มีค่า เข้าใจไหม mindset เป็นเรื่องสำคัญมากๆนะคะ เวลาครูพูดเรื่อง mindset หลายคนก็จะถามครูว่าเออครูคะหนูได้ยินบ่อยมากเวลาครูไปบรรยายนะ ได้ยินบ่อยมากเลย mindset mindset มันคืออะไรคะ ก็แปลตรงตัว mind จิตใจใช่ไหม set คือชุด ชุดจิตใจหรือชุดความคิด ไอชุดความคิดเนี่ย ให้นึกถึงแมคโดนัลล์นะคะ Happy Meal Happy Meal มันจะมีอะไรบ้างอ่ะมีเฟรนช์ฟรายมีโน่นมีนี่มีน้ำแก้วหนึ่งมันเป็นชุดตรงนั้น ชุดความคิดคือชุดความคิดที่เราใช้ในการขับเคลื่อนชีวิตว่าเราอยากมีชีวิตยังไง เราต้องมีชุดความคิดอย่างนั้น ซึ่งหลักๆเขาแบ่งออกเป็น 2 ตัวคือชุดความคิดแบบ Fixed Mindset กับ Growth Mindset นะคะ เอออ่ะอธิบายไหนๆพูดก็เอาต่อเลยค่ะนะคะ Fix แปลว่า fix อยู่กับที่เคยเห็นไหมของมัน fix แล้วมัน move ไม่ได้อะ fix mindset คือชุดความคิดที่อยู่กับที่ที่คิดว่าเอ้ยฉันเกิดมาวาสนามีแค่นี้แหละ เรามันต้นทุนต่ำเกิดมาพ่อแม่ไม่มีโน่นไม่มีนี่หน้าตาฉันก็เป็นอย่างนี้ฉันคงมีชีวิตที่ดีกว่านี้ไม่ได้ เออ มันมาได้แค่เนี้ยนะเปลี่ยนแปลงไม่ได้ยืดหยุ่นไม่ได้เขาเรียกความคิดแบบไม่ยืดหยุ่นแล้วก็ไม่เติบโต มันคือ fix mindset ถามว่ามันดีไหมไม่มันไม่ทำให้เราเติบโตไงมันจะดีได้ยังไงใช่ไหม fix mindset คนส่วนใหญ่จะเป็นแบบนั้นนะคะ Growth mindset ตัว mindset นี้จะทำให้คนเจริญเติบโต growth ที่แปลว่าเติบโตไงจำได้ไหมนอนให้พอแล้วเป็นไง growth hormone หลั่ง growth hormone หลั่งตัวก็จะสูงขึ้นเพราะนั้น growth ก็คือการเติบโต คนที่มีชุดความคิดแบบเติบโตนั้นจะมีความคิดที่ยืดหยุ่น เวลาเจอปัญหาเจออะไรจะรู้สึกว่าเฮ้ยเดี๋ยวฉันผ่านไปได้ หรือเวลาที่เราแบบมีต้นทุนต่ำอะไรเงี้ยเราก็จะรู้สึกว่าไม่เป็นไรเราสามารถมีชีวิตที่ดีกว่านี้ได้ เราก็อ่านหนังสือเยอะขึ้นเราก็เข้าห้องสมุดเราก็พัฒนาตัวเอง เราสามารถแข็งแรงกว่านี้ได้ เราสามารถคือเราเชื่อว่าเราจะเปลี่ยนแปลงได้นั่นคือ growth mindset ทำไมครูถึงพูดเรื่องนี้มันเกี่ยวอะไรกับการ move on มันเกี่ยวอะไรกับชีวิต มันเกี่ยวอะไรกับชีวิตคู่ เออ เราถูกสามีทิ้งไปไปมีเมียน้อย นั่นไง ก็มันอยู่ที่ถ้าเรามี growth mindset นะคะ เราจะเชื่อว่าเฮ้ยฉันเติบโตได้ไม่ต้องมีไอ้บ้านี่หรอก คนมันไม่ซื่อสัตย์จะไปพึ่งมันทำไม เราสามารถมีชีวิตที่ดีกว่าเขาได้ โดยไม่ต้องมีเขาเลย เราสามารถที่จะเออตอนนี้เราเป็นแม่บ้านแล้วเราลาออกจากการทำงานมากี่ปีแล้วล่ะ เราลาออกมาตั้งแต่ลูกเล็กๆ จนลูก10 ปีเองไม่เป็นไรหรอก เราอาจจะแบบว่าสนิมกินนิดหน่อยความสามารถในการทำงานเราศักยภาพเราติดตามงานไม่ทันเดี๋ยวนี้โลกไปถึงไหน มันเหมือนเราออกตัวช้า คุณเคยเห็นนักกีฬาที่เขาออกตัวช้า แต่ว่าเขา sprint จนเขาเข้าที่1ได้ไหม คุณเป็นคนที่แบบว่าคุณพักไปนาน คุณมาเลี้ยงลูกนานแล้วคุณก็เชื่อว่าเฮ้ยความสามารถฉันหายไปหมดแล้ว แต่เราถ้าเรามี growth mindset เราจะเชื่อว่าเฮ้ยงั้นพัฒนาสิ ไปรื้อฟื้นไปฟังพอดแคสต์ไปหาความรู้ว่าเฮ้ยเดี๋ยวนี้โลกไปถึงไหนแล้ว เราสามารถประกอบอาชีพเราอะไรได้ ถ้าเราไม่มีคนไม่ซื่อสัตย์คนนี้ เราจะเลี้ยงลูกด้วยตัวเองได้ไหมเราจะเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวได้ไหมเรามี skill อะไรบ้างตั้งแต่เด็กๆ เราต้องมีทัศนคติที่ดีต่อตัวเองก่อนว่าเราพัฒนาได้แล้วก็ไปนั่งย้อนคิดเฮ้ยตอนเด็กๆมีอะไรนะที่คนเขาบอกว่ามันต้องเป็นเราอะที่ครูเขาบอกว่าเอ็งมีเก่งทางด้านนี้นะแม่ชมน้าชมญาติชมว่าแกโอ้ยไอ้เรื่องขนมนี่แกได้ทำเก่งไม่มีใครเกินเลยนะโอ้ยกินแล้วไอ้นี่มันทำแล้วมันอร่อยเฮ้ยฉันมีความสามารถทางอาหารเว้ยอะไรอย่างเงี้ยคือเราจะต้องเชื่อว่าเรามีชีวิตที่ดีได้ ดีกว่านี้ได้โดยไม่ต้องไปเพราะว่าถ้าเรามี mindset ไม่ดีเราจะคิดว่าถ้าผู้ชายคนนี้เดินออกจากชีวิตเราเราเป็นไงละลายสิพังแล้วชีวิตพังโลกทั้งใบถล่มเพราะว่าโลกทั้งใบเรามีเขาคนเดียวเขาคือโลกทั้งใบของฉันนี่คือ mindset ที่เป็น fixed mindset เป็น mindset ที่ทำให้เราไม่เติบโต นะ และมันเอามาใช้ mindset นี้เอามาใช้กับชีวิตคู่ชีวิตครอบครัวได้เช่นผู้ชายบางคนมี mindset ไม่ดีอันนี้แชร์ให้สามีฟังได้เลยนะผู้ชายบางคนมี mindset ไม่ดีว่าเมียไม่ดี เมียไม่ดี เมียทำให้ฉันไม่มีความสุข กลับบ้านบ้านร้อนฉันต้องไปหาความสุขนอกบ้านฉันต้องไปคุยกับกิ๊กคุยกับคนนู้นคนนี้กิ๊กดี mindset คุณไม่ถูกต้อง mindset คุณคิดว่าความสุขมันอยู่นอกบ้าน อยู่ในบ้านไม่มีความสุข คิดอย่างเงี้ยบ้านร้อนแบบเนี้ยนอกจากชีวิตครอบครัวจะพังลูกไม่มีความสุขครอบครัวไม่ตัวคุณเองก็ไม่มีความสุขคนบ้าอะไรอยู่บ้านแล้วไม่มีความสุขต้องออกไปหาความสุขนอกบ้านในความเป็นจริงแล้วนอกบ้านมันไม่ใช่ความสุขหรอกนอกบ้านมันเป็นที่อโคจรมันเป็นที่ที่แบบมันไม่ใช่เหมือนที่ครูบอกไงว่าไปถมดินบ้านคนอื่นไปอยู่บ้านคนอื่นมันไม่เหมือนบ้านตัวเองและถ้าคุณคิดว่าบ้านตัวเองไม่มีความสุขจริงๆสิ่งที่คุณจะทำก็คือ ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงให้มีความสุขมาดูซิปัญหามันอยู่ตรงไหนและถ้ามันไม่มีความสุขจริงๆเฮ้ยมันอยู่ไม่ได้จริงๆภรรยาคุณเป็น toxic ไม่ว่าจะพูดยังไงเขาก็ไม่คิดจะปรับปรุงตัวเลย อยู่ไม่ได้จริงๆคุณค่อยหย่ากับเขา เขายังด่าคุณเช้าด่าคุณเย็นเขาไม่ยอมปรับปรุงอะไรเลยคุณค่อยหย่ากับเขาแล้วไปเริ่มต้นกับผู้หญิงใหม่ที่คุณคิดว่าดีกว่าเขาอย่างถูกต้อง ไม่ใช่สวมเขาเขาไม่ใช่นอกใจไม่ใช่มีกิ๊กไม่ใช่คบซ้อนครูเชื่อว่าผู้หญิงหลายคนภรรยาหลายคนบอกกับครูนะพร้อมให้มันไปถ้ามันจะไปอย่างถูกต้อง ถ้าคุณแบบเป็นคนไม่มีอนาคตสำมะเลเทเมาแบบซื่อสัตย์ไม่ได้ไม่มีใครอยากอยู่กับคุณแต่คุณต้องทำให้ถูกต้องถูกต้องคือคุณเลิกแล้วคุณก็รับผิดชอบ ลูกหรือคุณจะคิดว่าคุณสามารถซ่อมแซมความสัมพันธ์ได้นะคะเช่นคุณรู้ว่าโอเคปัญหามันอยู่ที่คุณนั้น ติดเรื่องทางเพศ คุณนั้นติดเรื่องนั้นเรื่องนี้ คุณใช้แรงขับตรงนี้ในการใช้ชีวิตคุณเอ้ยมันไม่ดีมันทำให้ชีวิตพังใช่ไหม คุณเปลี่ยนโดปามีนเป็นรูปแบบอื่นได้นะคนเราส่วนใหญ่จะชอบครอบครัวที่พังนะส่วนใหญ่ฝั่งใดฝั่งหนึ่งหรือทั้งสองฝั่งใช้ความสุขแบบโดปามีนที่ครูเคยบอกความสุขโดปามีนเป็นความสุขแบบ ลิงโลดเป็นความสุขแบบส่วนใหญ่จะใช้เงินส่วนใหญ่ต้องแบบต้องได้มาด้วยสิ่งนั้นต้องพิชิตสิ่งนี้ต้องได้ของใหม่ๆไม่ใช่เฉพาะผู้ชายค่ะผู้หญิงก็มียึดความสุขแบบโดปามีนเหมือนกันแล้วก็อย่างเช่นอะไรบ้างผู้หญิงบางคนติดช้อปปิ้งการติดช้อปปิ้งเป็นโดปามีนค่ะเป็นความรู้สึกว่าฉันต้องได้ฉันแบบฉันตื่นเต้น โดปามีนเป็นความสุขแบบตื่นเต้นฉันตื่นเต้นฉันอยากรู้ว่าไอ้ตัวนี้มันจะตรงปกไหมมันจะได้แบบเหมือนที่ฉันเห็นในโซเชียลที่ฉันเห็นในเว็บนะเฮ้ยหน้าตาอย่างนี้ราคาแค่นี้เองเหรอ 200-300 สภาฉันอยากรู้มันตรงปกไหมฉันอยากได้ของใหม่ฉันอยากลองครีมยี่ห้อใหม่ฉันอยากลองเสื้อผ้าชุดใหม่พอเราอยากได้ของใหม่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 เสร็จปั๊บผู้หญิงที่ติดโดปามีนเนี่ยก็จะมีปัญหาเรื่องการเงินคือจะใช้เงินเยอะแล้วบางทีสามีก็ไม่เข้าใจค่ะว่าเมีย ผลาญ เมียนิสัยไม่ดีอย่างเงี้ยจริงๆแล้วเราสามารถคุยกันได้สามารถว่าเอ้ยเธอมีปัญหานะเธอกำลังติดโดปามีนนะเธอกำลังมีเขาขาดความสุขไงขาดความสุขชนิดอื่นเขาจึงไปใช้ความสุขกับการช้อปปิ้ง นั้นเขาก็มีสุดท้ายเขาไม่มีความสุขตรงไหน ปลายเดือนมาสิ้นเดือนมาบิลไอ้หนี้บัตรเครดิต นะคะมีเรียกว่าหนี้สินอ่ะเพราะว่าเขาไปหาความสุขโดปามีนความสุขจากการไปนอกบ้านจริงผู้ชายก็เหมือนกันค่ะความสุขของผู้ชายก็คือไปมีความสุขนอกบ้านไปมีอะไรกับผู้หญิงคนอื่นอันนั้นก็เป็นโดปามีนนะคะเป็นโดปามีนที่ โดปามีนมันมีโดปามีนแพงกับโดปามีนถูกแพงไม่ใช่เงินนะตั้งใจฟังนะบางคนพอได้ยินค่ะว่าแพงถูกนึกว่าอ๋อแสดงว่าถ้าใช้เงินเยอะๆไม่ใช่ค่ะโดปามีนแพงหมายถึงโดปามีนที่มีคุณค่า โดปามีนถูกคือโดปามีนราคาถูกหมายความว่าโดปามีนที่ กระจอกอะพูดง่ายๆ ขอโทษที่ใช้คำแรงตรงๆโดปามีนที่หรูกับโดปามีนกระจอกโดปามีนที่มีคุณค่าหมายความว่าประสบความสำเร็จบางอย่าง สอบเลื่อนขั้นไปเป็นผู้อำนวยการหรือทำให้ครอบครัวมีความสุขเฮ้ยรู้สึกภูมิใจหรืออาจอย่างผู้หญิงก็จะแบบว่าทำ บ้านให้ เนียบขึ้นเก่งขึ้นทำกับข้าวอร่อยขึ้นแบบฉันประสบความสำเร็จเฮ้ยเมื่อก่อนฉันทำทีรามิสุไม่ได้เฮ้ยฉันทำทีรามิสุได้แล้วฉันทำเค้กทำคุกกี้ได้มันเป็นความรู้สึกประสบความสำเร็จอันนั้นคือเป็นโดปามีนที่ดีค่ะประสบความสำเร็จฉันเก่งกว่าเมื่อวานฉันพัฒนาตัวเองเดี๋ยวนี้ฉันฝึกภาษาที่3ได้เมื่อก่อนฉันพูดจีนไม่ได้เดี๋ยวนี้ฉันพูดจีนได้เนี่ยคือโดปามีนที่มีคุณค่าหรือที่เรียกว่าโดปามีนแพงส่วนโดปามีนถูกคืออะไรโดปามีนที่ ง่ายๆอ่ะคุณแค่เอาเงินซื้อคุณก็ได้แล้วอ่ะเข้าใจไหมคุณช้อปปิ้งคุณซื้อของใหม่ๆซื้อของแบรนด์เนมซื้อของแพงไปนั่นน่ะคุณเอาเงินนั่นน่ะคือเป็นโดปามีนง่ายๆโดปามีนถูกๆใช้เงินแพงแต่ของถูกคุณรู้หรอไหม หรือผู้ชายเงี้ย ความสุขของเขาคืออะไรไปมีเซ็กไปมีโน่นนี่กับคนนั้นไปนอนกับคนนั้นไปนอนกับคนนี้โอ้แล้วมันเอาเนี่ยไอ้จริงๆนะไอ้ความสามารถมันไม่ใช่ความสามารถใครๆก็เป็นแบบคุณได้นะ เด็กวัยรุ่นเด็กใจแตกนะ ใครๆก็สามารถที่จะมั่วกับใครก็ได้นอนกับใครก็ได้เป็นคู่ขาใครก็ได้นึกออกไหมนั่นไม่ใช่ความสุขราคาแพงเป็นความสุขราคาถูกเพราะฉะนั้นน่ะถ้าเราเข้าใจว่าอ๋อความสุขมันมีแบบนี้แบบแพงแบบถูกถ้าเรารู้สึกภาคภูมิใจในตัวเองเราพัฒนาตัวเองเรามีครอบครัวที่อบอุ่นถ้าผู้ชายบางคนอาจจะรู้สึกภูมิใจว่าฉันสามารถรันครอบครัวให้เป็นครอบครัวอบอุ่นได้ฉันพาลูกพาเมียไปเที่ยวทะเลไปเที่ยวบางแสนพัทยาไปเที่ยวหัวหินฉันสามารถที่จะดูแลครอบครัวได้ดีฉันภาคภูมิใจอันนี้เป็นความสุขแบบโดปามีนราคาแพงนึกออกไหม เพราะนั้นเราต้องมาตั้งโปรแกรมความสุขของเราว่าความสุขของเราจะต้องเป็นความสุขราคาแพงและมันควรจะอยู่ในบ้าน เราก็คิดเลยว่าความสุขผูกไว้กับบ้าน เพราะว่าคนส่วนใหญ่ที่เสียผู้เสียคนนะคะผู้ชายที่เสียผู้เสียคนเนี่ยเขาไปโปรแกรมจิตของเขาเขามี mindset ของเขาผิดๆนะคะมีความชุดความเชื่อของเขาว่า ความสุขเท่ากับนอกบ้านในบ้านอย่างเงี้ยนี่บ้านนะในบ้านทุกข์สุขข้างนอกไปหาความสุขนอกบ้านหาเศษหาเลยไปเที่ยวอโคจรไปเที่ยวผู้หญิงไปโน่นนี้ไปหาความสุขนอกบ้านเพราะอะไรในนี้ไม่มีความสุขเพราะฉะนั้นเราจะต้องมาเซตใหม่ค่ะว่าความสุขอยู่ในบ้านมาจัดการในบ้านให้เรียบร้อยนะถ้าเรารู้สึกว่าเฮ้ยไม่ชอบภรรยา นะ แมนหน่อยเป็นลูกผู้ชายหน่อยไม่ชอบเขาเรื่องอะไรบอกเขาไม่ใช่เอาเขาไปพูดกับเมียน้อยไปพูดกับกิ๊กโอ้ยเมียที่บ้านยีแก่ที่บ้านมันอย่างนี้ ไม่แมนลูกผู้ชายไม่ทำอย่างนั้นอะไรที่เราไม่ชอบเกี่ยวกับเขาบอกเขาว่าฉันไม่ชอบเรื่องนี้ฉันไม่ชอบที่เธอเป็นแบบนี้ฉันไม่ชอบ mindset แบบนี้ฉันไม่ชอบแล้วคุยกับเขาว่าปรับกันได้ไหมถ้าดูแล้วเฮ้ยเคมีมันไม่ได้จริงๆงั้นคุณกลับมาบ้านคุณก็คุยกับเขาให้น้อยที่สุด เช่นมันมีบางบ้านจริงๆนะภรรยาไปถูกเรียกว่าโน้มน้าวไปบ้าการเมืองเงี้ยกลับมาถึงภรรยาก็บอกโหด่าด่าด่าสามีต้องบอกให้ฉันไม่ชอบเรื่องนี้นะฉันไม่ชอบเพราะมันเครียดฉันทำงานทั้งวันฉันเครียดจะมานั่งฟังเรื่องการเมืองของเธออีกเหรออ่ะไม่อยากฟัง ถ้าเขายังพูดอยู่คุณก็ปิดประตูห้องตัวห้องใครห้องมันแต่บ้านยังต้องเป็นบ้านนึกออกไหม คุณต้องพยายามที่จะทำให้มันความสุขให้มันอยู่ในบ้านให้ได้นะไม่ใช่ว่าพอคุณอะไรคุณก็หนีปัญหาหนีปัญหาไม่ชอบนะคุณเดินออกไปข้างนอกไปหาความสุขนอกบ้านคุณยิ่งเผาบ้านตัวเอง นะไปมีเมียน้อยไปมีกิ๊กคุณเผาบ้านตัวเองไปเอาความสุขแค่ตัวคุณคนเดียวแล้วคุณนึกถึงลูกหรือเปล่าใช่ไหมเพราะนั้นถ้ามันไม่ไหวจริงๆแล้วค่อยหย่าแล้วก็ว่ากันไปแต่ที่แน่ๆคุณอย่าไปโปรแกรมว่าความสุขอยู่นอกบ้านอ๋อเวลาในคลิปหมดอีกแล้วเอาเป็นว่าถ้าใครต้องการจะปรึกษาครูนะซ่อมแซมปัญหาทั้งหมดนะคะแอดไลน์มาจองเวลากับครูได้ที่ 0897456111 นะจ๊ะ